สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชาริดาพรหมโยธีค่ะ ตอนนี้นะคะ ญี่ปุ่นเริ่มฉุนสหรัฐมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะรัฐบาลทรัมป์นะคะ แล้วก็พรรคเสรีประชาธิปไตย ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลในขณะนี้เนี่ยนำโดยนายกรัฐมนตรีอิชิบะ ก็ถึงขั้นไม่ต้องการให้มีภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอใดๆ ที่ปรากฏร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลทรัมป์ค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกว่ารัฐบาลทรัมป์ยังคงกระทำการเอาเปรียบกับญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเจรจาการค้า อย่างเช่นการกำหนดภาษีศุลกากรต่อญี่ปุ่น โดยโดนัลด์ ทรัมป์หรือแม้แต่ในการประชุมด้านความมั่นคงก็ยังคงเปลี่ยนข้อเสนอ แล้วก็เงื่อนไข แล้วก็ข้อตกลงอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างมากไปทั่วเลยค่ะ ล่าสุด Financial Times รายงานว่าญี่ปุ่นนั้นประกาศยกเลิกการประชุมระดับสูงในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ซึ่งการประชุมนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านการทูตแล้วก็กลาโหมจากทั้งสองประเทศ มีกำหนดพบกันในวันนั้นในการประชุม สองบวกสอง ประจำปี แต่ญี่ปุ่นไม่ต้องการที่จะมีการประชุมต่อไปค่ะ การยกเลิกครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่ายทรัมป์ออกคำสั่งกระทันหันให้โตเกียวนั้นเพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับพันธมิตรเอเชียที่ใกล้ชิดที่สุดของวอชิงตันค่ะ เจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งนะคะไม่ประสงค์เปิดเผยชื่อ ยืนยันว่าญี่ปุ่นได้เลื่อนการประชุมออกไป แต่กล่าวว่าการตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน โดยไม่ได้ระบุเหตุผลใดๆค่ะ ขณะเดียวกันแหล่งข่าวภาครัฐ ซึ่งใกล้ชิดกับประเด็นนี้ก็ระบุว่าเขาได้รับข้อมูลเช่นกันว่าญี่ปุ่นเนี่ยถอนตัวจากการประชุม แต่ไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของการตัดสินใจดังกล่าวค่ะ สถานการณ์นี้คล้ายกับกรณีการเจรจาการค้า ซึ่งรัฐบาลทรัมป์มีพฤติกรรมเปลี่ยนเงื่อนไขอย่างต่อเนื่อง ทำให้ฝ่ายค้านในญี่ปุ่นเรียกรัฐบาลทรัมป์ว่านักฉ้อโกงหรือพวกกรรโชก ความตึงเครียดด้านความมั่นคงก็เลยเกิดขึ้นท่ามกลางฉากหลังของการค้า โดยญี่ปุ่นได้กล่าวว่าสหรัฐต้องหยุดเปลี่ยนเงื่อนไข เพราะญี่ปุ่นแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสหรัฐต้องการอะไรจากญี่ปุ่น สิ่งนี้เป็นการลบหลู่ศักดิ์ศรีชาวญี่ปุ่นอย่างชัดเจน ญี่ปุ่นขอยกเลิกการประชุมวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมทันทีค่ะ
Uh, what the United States is saying is completely unreasonable. The logic is all over the place and there's no consistency. However, when Japan negotiates regarding what they're saying, well, to put it clearly, it's close to extortion by juvenile delinquents. If Japan gives in and follows their unreasonable demand, saying it's negotiation or a deal, it will set a bad precedent and create a negative example. If the extorter gains money once, it's certain that they will extort again. The formula itself is a complete mess. I wasn't great at math, but if that showed up in a math exam, it would definitely score zero.
That's why although Minister Akazawa is serious and capable, there is also concern about whether a serious person can handle it. Since they are not reasonable, they won't listen to reasonable things. Although I said every option, you absolutely must not provide information to an unreasonable opponent. If you get concessions that way, it will set a bad example. Anyway, please do not give in to the extortion from the U S, uh, though it's really bad to say, but this is extortion. If we listen to this, it will really become a bad example.
การยกเลิกนี้ยังสะท้อนถึงความกังวลของรัฐบาลเองนะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นจะมีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม และมีการวิเคราะห์กันว่าพรรคเสรีประชาธิปไตยอาจจะสูญเสียที่นั่งจำนวนมากในการเลือกตั้งครั้งนี้ เพื่อจำกัดความเสียหายทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะถ้าเกิดมีภาพหลุดนะคะว่าพวกเขาไปพบกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลทรัมป์ในวอชิงตันช่วงใกล้วันเลือกตั้ง ก็อาจจะนำไปสู่หายนะทางการเมืองค่ะ นี่คือปรากฏการณ์ Trump Effect ที่ปรากฏในหลายประเทศ รัฐบาลต่างๆทั่วโลกที่แสดงความใกล้ชิดกับทรัมป์กลับถูกประชาชนปฏิเสธ ทั้งในกรณีของพรรคอนุรักษ์นิยมในแคนาดา หรือพรรค Liberal ในออสเตรเลีย ซึ่งต่างก็เผชิญกับความพ่ายแพ้จากภาพลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับโดนัลด์ ทรัมป์ค่ะ ประชาชนในประเทศเหล่านี้ต้องการผู้นำที่กล้าหาญพอจะเผชิญหน้า ไม่ใช่โอนอ่อนต่ออิทธิพลของทรัมป์เจ้าหน้าที่อาวุโสท่านหนึ่งของญี่ปุ่นให้สัมภาษณ์กับ Financial Times ว่าการยกเลิกการประชุมวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งวุฒิสภาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ซึ่งคาดว่าพรรคเสรีประชาธิปไตยจะสูญเสียที่นั่งจำนวนมากค่ะคริสโตเฟอร์ จอห์นสตัน อดีตผู้เชี่ยวชาญด้านญี่ปุ่นของรัฐบาลสหรัฐกล่าวว่า ญี่ปุ่นให้ความสำคัญอย่างมากกับการประชุม สองบวกสอง เพราะถือเป็นเวทีทางการเมืองสำคัญที่ใช้แสดงพลังของพันธมิตรระหว่างสองประเทศ แต่การเลื่อนการประชุมนี้บ่งบอกถึงความไม่สบายใจอย่างมีนัยยะในโตเกียว เกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีและก็ทิศทางในอนาคต ซึ่งญี่ปุ่นเองอาจประเมินว่าความเสี่ยงทางการเมืองของการประชุมก่อนเลือกตั้งนั้น สูงกว่าผลดีที่จะได้รับค่ะ อย่างในรายการ Midas Touch Network นะคะ พิธีกรได้พูดคุยกับราม เอมานูเอล อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำญี่ปุ่น และอดีตหัวหน้าคณะทำงานในรัฐบาลโอบามา โดยเอมานูเอลได้กล่าวถึงนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลทรัมป์ว่าหายนะ ถึงขนาดตั้งคำถามเลยค่ะว่าควรเรียกสิ่งเหล่านั้นว่านโยบายหรือไม่ พร้อมอธิบายว่าญี่ปุ่นมองอย่างไรและเข้าใจอย่างไรบ้าง เอมานูเอลอธิบายว่าญี่ปุ่นเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดในสหรัฐต่อเนื่องกันถึง สี่ ปี โดยเกือบครึ่งของการลงทุนอยู่ในภาคอุตสาหกรรมและก็การผลิต แต่การที่สหรัฐทำเช่นนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถือว่าไม่ให้เกียรติญี่ปุ่นอย่างหนักเลยค่ะ ญี่ปุ่นก็เลยปฏิเสธที่จะลงนามในข้อตกลงแบบรวบรัด เพราะเห็นว่าประธานาธิบดีทรัมป์แค่ต้องการข่าวประชาสัมพันธ์ ไม่ได้สนใจเนื้อหาของข้อตกลงจริงๆ ทุกประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือจีน ต่างก็รู้ดีว่า ทรัมป์แค่ต้องการชัยชนะเชิงสัญลักษณ์มากกว่าเนื้อหาที่มีความหมาย โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องภาษีศุลกากรที่เป็นปัญหาใหญ่ค่ะ จากความเห็นของอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำญี่ปุ่น ก็ถือได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจใกล้ชิดกับสหรัฐมากที่สุด เป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุด แล้วก็จ้างงานคนอเมริกันมากที่สุด แต่สหรัฐกลับปฏิบัติต่อญี่ปุ่นเช่นนี้ เป็นสิ่งที่น่าตกใจมากๆ ญี่ปุ่นก็เลยถึงกับต้องเลิกการประชุมสำคัญในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เพราะเห็นว่าความเสี่ยงจากการพบปะหารือเพื่อกระชับความสัมพันธ์มีมากกว่าผลดีที่จะได้รับ ความตึงเครียดระหว่างวอชิงตันกับโตเกียวทวีความรุนแรงขึ้น ในช่วงที่สหรัฐกำลังกดดันพันธมิตรในยุโรปและเอเชีย ให้เพิ่มงบประมาณทางการทหาร ระหว่างการประชุมความมั่นคงแชงกรีลาไดอะล็อกที่สิงคโปร์เมื่อเดือนก่อน รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ พีท เฮกเซธ เรียกร้องให้พันธมิตรในเอเชียแปซิฟิกเดินตามตัวอย่างใหม่ของประเทศในยุโรป ที่ประกาศเพิ่มงบด้านกลาโหม โดยชี้ถึงภัยคุกคามจากจีนและเกาหลีเหนือในภูมิภาคค่ะ หนังสือพิมพ์นิเคอิของญี่ปุ่นยังรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐได้เรียกร้องให้พันธมิตรในเอเชียรวมถึงญี่ปุ่นใช้จ่ายงบประมาณด้านกลาโหมให้เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ค่ะ โดยก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชิเงรุอิชิบะกล่าวอย่างชัดเจนนะคะว่าประเทศอื่นไม่มีสิทธิ์ตัดสินงบประมาณด้านกลาโหมของญี่ปุ่น อันนี้เป็นการตอบโต้ต่อข้อเรียกร้องที่ให้โตเกียวเพิ่มงบประมาณเพื่อรับมือกับจีนค่ะ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ญี่ปุ่นแล้วก็พันธมิตรอื่นๆของสหรัฐก็กำลังเผชิญการเจรจาการค้าที่ตึงเครียดกับรัฐบาลสหรัฐ ภายใต้นโยบายกำหนดภาษีนำเข้าทั่วโลกของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม หรือว่าจะกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับปอมด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ปอมชาริดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ